โอ้โหต้องบอกเลยครับว่าช่วงท้ายแม่งโคตรดราม่าโอ้ยอะไรครับเนี่ยตีไป จนเกาหลีใต้เจ็บนิ้วอะครับบอกไม่โดนโอ้โหบ้าบอไปแล้วครับ บ้าไปแล้วโอ้โห โอ้ยยูฟ่าครับเอ่อต้องบอกครับว่าเกาหลีใต้ โอ้โหถ้ามี challenge เนี่ยคุณหนีไม่รอดคุณหนีไม่รอดบอกเลยครับทำกันอย่างนี้ได้ยังไงโอ้ สำหรับวันนี้นะครับผู้เล่นตัวจริงนี่จัดมาตามคาดสำหรับนักวอลเลย์บอลสาวไทยครับมาแบบจัดเต็มกันมากๆเลยนะครับเนี่ยครับมีวลิศลาศรีทาเลิศทัดดาวธนิชชาโมเมนะครับณัฐนิชานะครับหัตถยาบำรุงสุขกติกานะครับแล้วก็กัญญารัตน์นั่นเองครับโอ้โหต้องบอกว่ามาเต็มๆหวดกันเข้าไป คือเริ่มเซตแรกมาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้เรามาดีแบบเกินคาดเลยนะคือโอ้โหทำแต้มได้แบบเป็นกอบเป็นกำโอเคแต้มแรกเราอาจจะเสียไปก่อนนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยถ้าพูดโดยฟอร์มโดยรวมทุกท่านก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับโอ้โหสาวไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะตอนแรกเนี่ยช่วงแรกครับเพราะว่าจี้เสิร์ฟจี้นะครับแล้วบอลแรกเกาหลีก็ไม่ดีวลิศลาศรีทาเลิศทำได้แบบยอดเยี่ยมเลย run แต้ม run ไปถึงเจ็ดแต้มอะนะครับแต่ช่วงตอนสักสี่แต้มนี่เกาหลีเขาก็ขอเวลานอกนะครับขอเวลานอกคือต้องปรับทัพแล้วอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยเกมบล็อกของเราก็ทำได้แบบโอ้โหโหดมากเลยเกมบล็อกของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกติกานะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของทัดดาวคือขึ้นบล็อกตีเขาตีมายังไงก็ไม่ผ่านนะครับกดลงและที่สำคัญตบฉลาดด้วยของเรานะครับเวลาเลือกเคาะเอาแต้มเราไม่ได้ตบเอาตายตบเอากล้ามไงคือเราเคาะปุ๊บจังหวะตรงไหนว่างเอาทัชหรือว่าให้มันออกอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าเลือกเล่นได้ฉลาดมากๆนะครับในหลายๆจังหวะแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยพอมันนำห่างอ่ะเราก็อาจจะชะล่าใจไปบ้างนะครับเกาหลีก็ตีตื้นขึ้นมานะครับเป็นช่วงห้าต่อแปดนะครับเราก็เลยต้องขอเวลานอกกันหน่อยนะครับคือเกมเนี่ยต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราถ้าเอาจริงๆนะดูแค่ช่วงต้นก็รู้แล้วว่าค่อนข้างที่จะแบบเหนือกว่าเข้มข้นกว่านะครับอยู่ที่ว่าสมาธิความตั้งใจโฟกัสของเราเนี่ยมันมันได้ขนาดไหนนะครับเกมมันจะขาดแค่ไหนนั่นเองและช่วงปลายเซตแรกเนี่ยนะครับโอ้โหสาวไทยฟอร์มโคตรโหดเอาพูดตามตรงเลยนะครับคือมันเหนือกว่าทางเกาหลีใต้เยอะนะครับแล้ววลิศลาศรีทาเลอร์เนี่ยผมว่าเขาตบฉลาดมากเลยเลือกตบเลือกตีคือแบบฟาดลงฟาดลงคือมีหลายๆจังหวะคือเราเห็นว่าโหน้องยังอายุน้อยขนาดนี้แล้วเล่นได้ขนาดนี้นี่ แหมต้องบอกว่าชื่นชมจริงๆนะ คือใครเห็นก็ต้องบอกว่าโอ้โหเล่นได้ดีอะนะแล้วจังหวะที่น้องเข้าทำเนี่ยแล้วมีมารยาทด้วยอ่ะเอาพูดตรงๆเลยตีโดนเขาเนี่ยแต่ว่าเราก็ตามเกมอ่ะแต่ก็ยกมือไหว้อ่ะเกาหลงเกาหลีไม่รู้อ่ะขอโทษก่อนน่ะนะครับคือเขาเรียกว่าเล่นดีนะครับทำแต้มได้และมารยาทงามโอ้โหสุดยอดนะ และแต้มสุดท้ายเนี่ยโอ้โหต้องต้องบอกเลยครับว่าผมชื่นชมโค้ชออสเลยครับคือโค้ชออสแก้เกมดีแล้วก็คืออ่านเกมตลอดเวลาให้กับเ, เด็กๆนะครับเพราะว่าอันนี้สำคัญมากเลยนะถึงว่าแต่ละจังหวะเนี่ยมันอาจจะดูแล้วเฮ้ยไทยได้เปรียบไทยสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยต้องบอกว่าโค้ชเนี่ยสำคัญนะครับโค้ชออสดูอยู่แล้วแต้มสุดท้ายเขา play safe แน่เขาเสิร์ฟ safe แน่แล้วเราเล่นยังไงอะครับรอดิครับรอขยี้ดิฮะแล้วสุดท้ายมันออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆครับอันเนี้ยต้องบอกว่าโค้ชมีส่วนสำคัญเลยโค้ชออสนี่หายไปแปดปีไม่ได้คุมทีมชาติกลับมารอบนี้หายคิดถึงจริงๆทำได้อย่างยอดเยี่ยมนี่แค่เซตแรกนะแต่ผมว่ามันเหนือกว่าทุกกระบวนท่าจริงๆเซตแรกมันมองเห็นแล้วนะครับแล้วมาในเซตที่สองครับหลังจากที่เราชนะมาเนี่ยนะครับยี่สิบต่อยี่สิบห้าโอ้โหเกาหลีใต้เล่นดีขึ้นเยอะเลยนะครับสูสีมากๆครับแต่ทีมชาติไทยสาวไทยของเราเนี่ยตบพื้นแตกเลยนะเอาจริงกติกานี่โอ้โหแต่ละจังหวะที่ขึ้นแต่ละจังหวะที่ตบลงเนี่ยกะเอาพื้นนี่ระเบิดกันเลยทีเดียวนะทุกคนโอ้โหไม่รู้ว่ามันแรงขนาดนั้นได้ยังไงเนี่ยนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับโอ้โหต้องยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านนิชากรนะครับกัญญารัตน์โอ้ลิเบโร่ของเรานี่โชว์ฟอร์มเยี่ยมนะทั้งขุดทั้งรับ under คือต้องบอกว่ามาแบบจัดเต็มอะนะฮะคือแล้วชอบเป็นพิเศษเลยคือจังหวะพุ่งไปรับเนี่ยโอ้โห passion แบบโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับคือมาแล้วแบบมาเต็มนะพุ่งเป็นซุปเปอร์แมนเลยโอ้โห ต้องยอมรับอะแล้วเซฟได้ด้วยไงประเด็นคือเซฟได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะสำหรับสาวไทยและช่วงท้ายถึงแม้ว่ามันจะสูสีคู่คี่ยังไงนะครับคือเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเดี๋ยวสุดท้ายอ่ะไทยเก็บได้แน่นอนแล้วก็ปิดบัญชีได้จริงๆคือมันดูภาพรวมเกมมันเห็นแล้วไงว่าเกาหลีใต้เนี่ยมันเขาก็โอเคเขาดีขึ้นแต่ว่าพอมาเทียบกับเราในรายละเอียดทั้งการรับการตบการเสิร์ฟมันยังห่างอยู่นะครับมันก็ยังห่างอยู่อย่างที่โค้ชคังเกาหลีใต้เขาก็บอกไว้นะครับว่าสาวไทยนี่ฟอร์มนี่ไปไกลแล้วนะครับอ่ะเราชนะไปได้ปิดจ็อบในเซตนี้นะครับยี่สิบสามต่อยี่สิบห้าเราชนะไปนะ ส่วนในเซตที่สามเนี่ยเราคล้ายๆเดิมนะครับเราผ่อนแล้วเราก็เอาน้องๆลงมาสัมผัสเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปหมูสุภาวดีพันวิไล นะครับ นันนภัสมูลจักคำนะคือเราก็ใช้ดาวรุ่งของเราทั้งหมดเลยนะครับในช่วงเซตนี้แต่ก็ถือว่าได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะแต่ว่าแต้มเนี่ยอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากเนี่ยนะครับมันยังมีการเล่นผิดจังหวะไม่ค่อยเข้าขาตบยัดบล็อกอะไรแบบเนี้ยให้ให้เห็นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่สร้างวันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้จะสร้างวันไหนนะครับมันก็เป็นการให้โอกาสน้องๆนะครับอย่างบล็อกเนี้ยมันก็ไม่ค่อยได้นะฮะแต่เราก็ต้องเก็บเลเวลเขาเรียกว่าเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับจนสามารถที่จะขึ้นมาทดแทนนะครับ พี่ๆได้นั่นเองนะครับก็เซตนี้เราแพ้ไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะครับเกาหลีชนะไปนะครับก็กลายเป็นสองต่อหนึ่งเซตแล้วเซตหน้าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับว่าถ้าเราเก็บได้ก็สกอร์เดิมเลยขณะที่ในเซตที่สี่เนี่ยนะครับเซตสุดท้ายต้องบอกเลยนะครับว่าหูยลุ้นมากๆนะครับคือเกมของไทยเนี่ยสูสีสูสีแล้วโดนเกาหลีแซงนำครับแต่ว่าเราเนี่ยมาเข้มข้นหลังจากแต้มที่สิบหกนะครับเราก็เสมอ สิบหกต่อสิบหก เนี่ยจากลูกตบของวริศราศรีทาเลิศนะครับและเราก็ลุยต่อเนื่องเลยครับคือต้องบอกว่าเอาจริงนะเกือบแย่เหมือนกันนะครับคือไม่ใช่ว่าเราปล่อยนะแต่ว่าเราก็โดนเกาหลีเนี่ยตีตื้นขึ้นมาได้จนเรามาพลิกนำ สิบเจ็ดต่อสิบหก ครับแต่ว่าช่วงท้ายจริงๆของเซตนี้เนี่ยโอ้โหลุ้นกันเดือดลุ้นกันมันนะทำแต้มกันคนละแต้มสองแต้มนะครับผัดกันไปผัดกันมาครับโอ้โหแล้วมีอยู่แต้มหนึ่งตบไปแล้วเกาหลีใต้หาบอลไม่เจออีกเราได้แต้มฟรีๆครับมันครับมันครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นออลสตาร์ที่ชุดใหญ่เจอกันแล้วก็เอ่อเล่นได้สนุกนะถือว่าเป็นชุดผสมแล้วกันนะโอ้ตีกันยี่สิบต่อยี่สิบครับแต่ช่วงท้ายเนี่ยหัวใจจะวายครับโอ้โหเราเนี่ยโดนยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ครับมาเอาแต้มได้แล้วเขาเป็นยี่สิบห้าต่อยี่สิบสี่แหละครับตบลงไปครับแต่ละช็อตท้ายเซตนี้เนี่ยมันบีบหัวใจเหลือเกินนะครับโอ้โหเดือดครับเดือดครับไทยเกาหลีใต้ออลสตาร์ครั้งนี้ครับแต่ว่าได้มันอะเอาตรงนะครับแต่ว่าเรายังแน่นอนอยู่นะในลูกตบเนี่ยนะครับที่จะทำแต้มมาตามตีเสมอได้เป็นยี่สิบห้าต่อยี่สิบห้าละครับแต่เหนียวบอกได้เลยว่าเน้นเหนียวครับเกาหลีใต้แต่ของเรานี่ก็ต้องเอาให้ลงอย่างนี้แหละ โอ้โหต้องบอกเลยครับว่าช่วงท้ายแม่งโคตรดราม่าโอ้ยอะไรครับเนี่ยตีไป จนเกาหลีใต้เจ็บนิ้วอะครับบอกไม่โดนโอ้โหบ้าบอไปแล้วครับ บ้าไปแล้วโอ้โห โอ้ยูฟ่าครับ ต้องบอกครับว่าเกาหลีใต้ โอ้โหถ้ามี challenge เนี่ยคุณหนีไม่รอดคุณหนีไม่รอดบอกเลยครับทำกันอย่างนี้ได้ยังไงและสุดท้ายครับไทยเอาชนะไปได้โอ้โหสามต่อหนึ่งเซตโคตรมันจริงๆครับยูฟ่า